ผักกูดคุณยายหน้าตลาดพี่น้อง ถ้าแบบนี้เป็นผักกูดปลูกพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมจ่ากวางชาแนลพี่น้องครับ มาพี่น้อง <laughs> กุ้งครับ แต่ว่าเป็นกุ้งสด โอ้ย ครกหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมันลงไปก่อน โอ้ สีสัน ตำกุ้งสดพี่น้องครับ มา เดือดเดือดคือเก่า โอ้ สีสันเบิ่ง โอ้ คือแดงแท้พี่น้อง <laughs> เป็นพริกสดนะครับ ที่ได้ออกมาเป็นสีแบบนี้แหละครับพี่น้อง การตำพริกสด นั่น เห็นโตกุ้งบ่บัดนี้พี่น้อง มันละลายใส่กัน เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มา มีบักเขือเนี่ย แล้วก็มีผักกูดสลัดนะครับ แล้วก็อันนี้ส้มผักเสี้ยนพี่น้อง แซ่บๆ นำกันกับจ่ากวางครับพี่น้อง มา มา ความเผ็ดคูณสองพี่น้อง ผักกูดคุณยายหน้าตลาดพี่น้อง ถ้าแบบนี้เป็นผักกูดปลูกพี่น้อง โอ้ เบิดเท่านั้นพี่น้อง เดือดดีครับ คือยังออกฟ้าๆ พี่น้อง บ่ฟ้าเหรอ เอาพี่น้องครับ เดือดคือเก่าครับ คันเป็นเมนูตำนะครับ แดงคักขนาดพี่น้อง ได้บักพริกสดมาพี่น้องครับ สีมันจั่งออกเป็นแบบนี้เนาะพี่น้อง กุ้งสดเนี่ย แล้วก็เส้นบักหุ่ง <laughs> ผสมใส่กันนะครับ ฝากพี่ต่อน้องทุกๆท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ แล้วก็คอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ให้กับช่องจริงนะครับ ช่องจ่ากวางนี่แหละครับพี่น้องครับ มีช่องที่เอาคลิปจ่ากวางไปหลายแฮงพี่น้องครับ ก็พยายามป้องกันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยังเอาบ่อยู่นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ติดตามช่องนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ